เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการเอาจำนวนผู้เข้าชมสตรีมของเรานะครับ มาวางบนหน้าจอสตรีมนะครับผม วิธีการก็คือนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Streamlabs นะครับแล้วก็ทำการล็อกอิน นะครับหรือลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับก็กดเข้ามาครับก็จะเจอหน้านี้นะครับ ก็จะมีให้เช่นคุณสตรีมไปที่ Twitch นะครับคุณก็มา continue ตรงนี้นะครับ YouTube ก็เช่นกันนะครับผม เหมือนที่ผม ทำใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นของ Twitch กับ YouTube นะครับ ต่อมานะผมก็จะสาธิตให้ดูในส่วนของ Facebook นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้าคุณเคยลิงก์มาแล้วนะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เคยก็ จะขึ้นขออนุญาตอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็กดดำเนินการต่อนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็จะเข้ามาสู่หน้า dashboard นะครับแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็มาดูในส่วนของ alert box นะครับ alert box คืออะไร อย่างเช่นเวลาคนมา กดไลค์หรือกดแชร์คลิปสตรีมของคุณนะครับ มันก็จะมีการ alert box ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น widget URL นะฮะ แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ใน Notepad นะฮะ ตรงนี้นะครับ เอาไว้ใช้นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูในส่วนของ all widget นะครับผม นะครับ มาตรงนี้เลยครับ view count นะครับ เป็น popular นะครับของ widget นะครับ ใครๆก็ใช้กัน นะครับ ก็มาคลิกได้เลยครับ พวกรูปแบบหน้าตานะครับ มันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณไปโหลดหน้าตา widget แบบอื่นๆนะครับ ก็จะได้หน้าต่างตรงนี้ที่แตกต่างออกไปนะครับ อันนี้เป็นค่า default นะครับ ก็เลือกฟอนต์ปรับแต่งขนาดเลือกสีได้นะครับ จากตรงนี้เลย นะครับ สามารถใช้ Custom HTML หรือ CSS มาปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะ โอเค ในที่นี้ก็กด Copy ได้เลยครับผม Copy เสร็จก็มาที่โปรแกรมสตรีมของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น OBS หรืออื่นๆนะครับผม ตอนที่ผมก็ใช้กับ Prism นะครับ Live Studio นะครับ ก็มากดบวกซอสนะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ URL นะครับเว็บ นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ลงไปนะครับ นะครับ ตั้งชื่อตามอัธยาศัยนะครับ เมื่อเจอหน้าต่างนี้นะครับ เราก็เอา URL ที่ก๊อปเมื่อกี้นะครับ มาวางใส่ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เราก็ กำหนดขนาดไปนะครับ เช่น 200 นะครับเป็น ขนาดนั่นเองนะ เห็นไหมครับพอได้มาแบบนี้นะครับ เราก็ปรับขนาดได้นะฮะ หรือใส่เป็น100ก็ได้นะ ยังไงเราก็ต้องยืดขยายปรับอยู่แล้วนะครับผม อันนี้เล็กไปนะครับมี scroll bar ด้วยเอาใหม่ นะครับ ก็ดูนะครับตัวที่ผมปรับก่อนหน้าเป็น200 200นะ หรือจะกำหนดเป็น full screen เลยก็ได้นะ นี่นะครับ คุณก็ปรับแต่งได้ตามอัธยาศัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแชทนะครับที่ผมเอาขึ้นมาไว้นะครับมีตัว วัดระดับเสียงนะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวมาสอนกันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ ไอคอนตัวการ์ตูนนะครับกระดุกกระดิกนะครับตามเสียงนะครับถ้าเราไม่พูด ก็จะไม่ขยับนะครับเห็นนะพอเราพูดก็จะขยับอันนี้เราก็ต้องทำเป็น Image 2 ไฟล์ใช้ร่วมกับ Discord นะครับผม โอเคอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ มีตัวไหนอีกก็อย่างเช่น พื้นหลังเนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปออกแบบนะครับแล้วก็มาวางซ้อนกันเป็น layer นะครับ เพื่อปรับแต่งให้สวยงามนะครับผม เพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Twitch นะครับหรือ อื่นๆนะครับเราก็แค่ ต้องไป login นะครับแล้วก็เอาโค้ดมา ทำเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ผมทำให้ดูนะครับก็ นี่นะครับ นับจำนวนนะครับแล้วก็จับลากได้อย่างนี้นะให้มันมาอยู่เป็นหมวดหมู่เดียวกันนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถทำเป็นกรุ๊ปไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่ สับสนนะครับเช่นตรงนี้นะครับบวก นะครับก็จะมี ซอส ที่เป็นกรุ๊ปให้นะฮะ แบบนี้นะครับเราก็กดชิป แล้วก็เอาทั้งหมดนะครับเข้าไปไว้นะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับเวลาที่เรามี layer ซ้อนกันเยอะๆนะครับกดเปิดปิดได้นะครับลูกตากับล็อกนะครับถ้าได้ตำแหน่งที่ต้องการเราก็กดล็อกได้เลย โอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม